เป็นของไอเดีย
พามาดูบ้านน้ำตกครับ
มีสมุดดินสอ แล้วก็ตุ๊กตาเนี่ยไอ้กินกาแฟรอน้ำร้อนกัน
พี่นี้เจ้าเดียวกับที่
พี่อุ้มเนี่ยของอุ้ม
พี่อุ้มใช่ไหมของพี่อุ้มเนาะ ไหนพี่ดูหน่อยว่าบ้านน้ำตกเป็นยังไง
ได้น้ำตกส่วนตัวลงไปดิไม่เห็นเลยนะ
แล้วไหนบ้านน้ำตกอ่ะ
อ้าวก็นี่น้ำตกอ่ะ ก็นี่เรียกว่าน้ำตก
อ๋อแล้วไหลกลางบ้านเลยนี่เลยใช่ไหมพี่
เออ
ไหลเข้าห้องน้ำเลย
ไหน
มึงจะไหลกลางบ้านมึงก็ไหลมึงจะไหลไปไหนมึงก็ไหลมา
โอ้
สวัสดีครับ มาเคลียร์เข้ามาลูก
นี่เป็นน้ำตกส่วนตัวครับ เอาไหนบอกมึงไหลกลางบ้านวะกด
บ้านอยู่ข้างล่าง
ไหน ไหลผ่านห้องนอนเลยเหรอ่ะ
นอน
ไหน
อยู่ข้างล่าง
พาไปดูดู
เดินเดินเดิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ไม่ที่นอนเหรอ
นี่ครับมาแล้วครับบ้านน้ำตกครับ เป็น มี polar bear มีทีวี มินิบาร์ แล้วก็เป็น bathroom wardrobe นี่ครับห้องนี้น่าจะอยู่